ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาโปรเลยนะคะ วันมาโปรเลยนะคะ คนไหนที่ผมเสียผมช็อตผมแตกไปผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียมากๆนะคะนะขาดการบำรุงเส้นผมไม่ค่อยสระผมลดการชี้ฟูลดการหลุดร่วงผมไม่เอ่อผมพันกันนะคะผมชี้ฟูนะคะคนไหนผมไม่สลวยจากการยืดผมจากการดัดผมจากการทำสีผมช็อตผมแตกไปผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียนะคะมาทางนี้เลย นะคะ วันนี้พี่หนิงจัดโปรเลยนะคะซื้อสองแถมหนึ่งค่ะซื้อสองแถมหนึ่งค่ะซื้อสองแถมหนึ่งนะคะซื้อสองนะคะหนึ่งกระปุกสองเก้าเก้านะคะสองกระปุกห้าเก้าแปดแถมไปอีกหนึ่งกระปุกเลยนะคะคนไหนที่นะ ผมเสียผมช็อตผมแตกไปผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียหนักมากเอาไปเลย นะเอาไปเลยเอาไปเลยนะคะผมเสียเอาไปเลยนะคะคนไหนผมเสียเอาไปเลยนะคะ คนไหนผมเสียเอาไปเลยนะคะคนไหนผมเสียเอาไปเลยนะคะคนไหนผมช็อตนะคะผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดนะคะผมเสียหนักมากนะคะเอาไปเลยเอามาเลยนะคะเอามาเลยนะคะ นะคะ อ่ะนะคะคนไหนนะคะผมเสียผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียหนักมากเอาไปใช้เลยซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ซื้อสองแถมหนึ่งห้าเก้าแปดนะคะค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะคนไหนผมเสียผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียหนักมากผมช็อตนะคะตัวนี้มีใบจดแจ้งนะคะมีใบจดแจ้งนะคะ three in one ใช้แทนครีมนวดเป็นครีมนวดก็ได้หมักก็ได้อบไอ้น้ำก็ได้นะคะนะนะมีเป็นกลิ่น hair spa นะหอมอ่อนๆใช้แล้วหอมติดทนนานนะคะ ใช้แล้วติดหอมติดทนนานนะคะคนไหนผมเป็นวุ้นนะคะผมเสียผมช็อตผมแตกปลายเติมหงอกบ่อยๆทำสีบ่อยๆยืดบ่อยๆดัดบ่อยๆทำสีบ่อยๆม้วนผมบ่อยๆไดร์บ่อยๆหนีบบ่อยๆผมช็อตผมแตกปลายไม่มีน้ำหนักนะคะชี้ฟูนะคะปลายจับแล้วหลุดผมเปื่อยนะคะซื้อไปใช้เลยนะคะหนึ่งกระปุกสองเก้าเก้านะคะซื้อสองแถมหนึ่งเอาไปเลยนะคะเฉพาะไลฟ์สดหน้าร้านขายสามร้อยบาทนะคะหน้าร้านขายสองเก้าเก้านะคะหน้าร้านขายสองเก้าเก้านะคะหน้าร้านขายสองเก้าเก้านะคะ อ่านะคะคนไหนนะคะผมเสียผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดผมเสียหนักมากจากการยืดผมจากการดัดผมจากการทำสีจากการทำไฮไลท์นะคะนะซื้อไปใช้เลยนะคะสระผมเสร็จหมักก็ได้นวดก็ได้อบไอน้ำก็ได้ถ้าคนไหนต้องการความวิ่งความเงานะวิ่งวับวิ่งวับนะคะให้อบไอน้ำนะคะไม่อบไอน้ำก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะใช้ได้สามสูตรเลยโดนความร้อนก็ได้ไม่โดนความร้อนก็ได้เห็นผลเหมือนกันนะคะนะวิธีใช้ง่ายๆนะคะคุณ สระผมเสร็จชโลมอิมาทิ้งไว้ ห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดนะผมคุณจะนุ่มๆเงาเงาหอมหอมนะคะนะเนื้อครีมเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็นะ มีสารสกัดจากน้ำหอมด้วยนะคะ น้ำหอมอ่อนๆนะใช้แล้วนะคะน่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะนะหอมติดทนนานเลยนะคะ หอมติดทนนานเลยนะคะ คนไหนที่แบบไม่ค่อยสระผมนะคะนะใช้อิมาเรานะคะหัวจะไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ผมนุ่มผมเงาผมสลวยนะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบเก้าพี่หนิงขายอยู่หน้าร้าน ถ้าใครจะเอาโปรโมชั่นนี้ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะซื้อหนึ่งกระปุกสองเก้าเก้านะคะนะสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกเลยเอาไปเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทค่าส่งเหมาเหมาหกสิบหมดเขตนะคะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นถ้าคนไหนจะเอาโปรนี้นะคะเอาเลยนะคะนะคะวันนี้พี่หนิงมาไลฟ์แค่นี้เลยนะคะถ้าคนไหนนะคะขอสงวนสิทธิ์นะคะ สำหรับคนไหนที่ซื้อหน้าร้านขายนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนะหน้าร้านมีเอ่อมีค่าใช้จ่ายนะคะพี่หนิงขอสงวนสิทธิ์นะคะหน้าร้านมีค่าใช้จ่ายนะคะพี่หนิงไม่สามารถขายในราคาโปรลดกระหน่ำอย่างนี้ได้ถ้าคนไหนเอารีบ เอฟ เลยนะคะนะคนไหนผมเสียผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพดเสียหนักมากนะคะซื้อไปใช้เลยนะคะนะคะนะนะติดต่อมาเลยค่ะคนไหนอยากซื้อไปใช้นะคะนะคะนะคะโหใช้แล้วโคตรดีเลยค่ะผมโคตรนุ่มโคตรเงาโคตรสลวยเลยนะคะนะคะอ่ะติดตามเลยนะคะคนไหนที่อยากได้สั่งเลยซื้อสองแถมหนึ่งห้าเก้าแปด ซื้อสองแถมหนึ่งห้าเก้าแปดผมคุณจะนุ่มๆเงาเงาหอมหอมค่ะนะแค่นี้นะ